สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูมือคนที่ไปสักเส้นลายมือมาแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็มือที่กำลังรับชมอยู่นี่แหละคือมือที่ไปสักเส้นบนลายมือมาแล้วก็ กลับมาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เมื่อปีที่แล้วนะช่วงเดือนปลายปีที่แล้วนะครับ ถูกทั้งหมดก็หกใบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อหกหกล้านบาทรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทไม่ใช่หกใบถ้าสมมติว่าถือหกใบอีดินก็หกหกสามสิบหกเนาะโอ้สามสิบหกล้าน โอ้อันนี้ก็มันก็คือสมมติละ อ่าความจริงก็คือหกล้านบาทไม่ใช่หกใบเด้อ ดูจากพื้นฐานลักษณะมือก็ถือว่าผิวมือพื้นฐานมือน่ะดีนะด้วยลักษณะของมือเนี่ยนะครับแล้วก็เส้นต่างๆคือโดยลักษณะของพื้นฐานนะพื้นฐานของฝ่ามือนะ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีมีน้ำมีนวลผิวเต็มมือเต็ม มีความอมชมพูในผิวมือด้วยนะครับนะคนนี้เรียกว่าเป็นมือที่มีฐานะอยู่แล้วนะถ้าพื้นฐานเดิมของมือนะมีมีธุรกิจ น่าจะมีธุรกิจการงานนี่แหละผมว่าพอดูดูจากเส้นน้ำมือแบบนี้นี่ ถ้าสมมติว่า มองดูไม่มีเส้นสักในลายมือเนี่ย จะเป็นมือที่ มีฐานะดีเพราะแนวทางของเส้นวาสนาเดิมที่พอจะมองเห็นอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะ เออมันก็มีขึ้นมาจากตรงนี้ลากมานี่เลยนะ เป็นวาสนาพึ่งตนเองเราได้ดีอยู่เนี่ยก็คือตัวนี้ แต่ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้เขาพึ่งตนเองนี่แหละ มันเลยทำให้เจ้าของมือรู้สึกเหนื่อยลำบาก อ่าก็เลยไปหาอะไรที่ว่าไปเสริม โชควาสนาดวงชะตาตัวเองนะเนี่ยเนี่ยแม้แต่ละเส้นมันจะขึ้นจากเส้นชีวิตทางนั้นนะ สั้นบ้างยาวบ้างนะครับเนี่ย นี่คือต้นทุนของแนววาสนาเดิมนะ แต่มันก็มีอยู่เส้นหนึ่งที่ดีอยู่เนี่ยดีคือเส้นตัวนี้เส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ตัวนี้ พื้นฐานมือเดิมเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันตัวนี้ดีออกออกมาจากเส้นวาสนาหลักนะตัวนี้นี่เรามีมีเครดิตมีชื่อเสียงดี เป็นที่คนรู้จักและมีเงินทำธุรกิจก็ก็ได้ดีอยู่นี่นะคือคือแนวของ เส้นหลักๆในมือนะครับนะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คือไล่เลียงให้เห็นพื้นฐานในมือเดิมนะพื้นฐานในมือเดิมดูๆแล้วก็ไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ในมือจริงนะในมือจริงเนี่ย จะเป็นเส้นลาภเส้นโชคเส้นลาภ มันมันเป็นลักษณะขาดซ้อนลักษณะอย่างนี้จะไหมก็จะมีเส้นมาข้างในอีกทีหนึ่งเนี่ย ไอ้ลักษณะอย่างนี้มันมองเป็นลักษณะเป็นโชคลาภได้ไงลาภในหลักฐานเรียกว่าเป็นโชคลาภภายในนะโชคลาภภายในโชคลาภภายในคือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไปลงทุนด้วยความเหน็ดเหนื่อย นะมันมีต้นทุนในมืออยู่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นโชคที่ไม่ได้ไปลงทุนแบบว่า ใช้เงินเยอะแยะมากมายนะ อันนี้คือพื้นฐานในมือมีเส้นสร้างบารมีในมือด้วยนะครับในจุดนี้จุดนี้ จุดนี้เจ้าตัวก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะครับ อันนี้คือพื้นฐานที่พอจะมองเห็นเส้น ชัดๆนะไอ้ที่สักหลายๆเส้นคือเส้นอะไรมันเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะครับ คือแนวทางของเส้นอะเส้นที่สักขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่เนินวิปริตเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนั่นแหละเนี่ยคือแนวทางที่ไปสักเส้นนะ จุดนี้มีสามเส้นคู่กันเนี่ยคือที่สักแบบนี้เนี่ยเน้น ให้เกิดความรุ่งเรือง ความก้าวหน้าการมีโชค ส่วนจุดนี้ที่ลักษณะเป็นตัววีเนี่ยคือความรุ่งเรือง คือเงินหรือว่าโอกาสโอกาสช่องทางการหาเงินนะจุดนี้จุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย คือแนวทางที่ไปสักเส้นในมือมานะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เออถ้าถามว่ามือนี้มีเส้นที่มันเกี่ยวเรื่องของบุญเก่าบารมีเก่ามาหนุนนำมาช่วยเหลือไหมก็มีนะครับมีนะเนี่ยก็คือนี่ บริเวณนี้เนี่ย ว่าเส้นอุปถัมภ์นะเส้นอุปถัมภ์ในมือนี้ ก็มีนะก็มี สองสามเส้นด้วยนะครับสองสามเส้นด้วยในมือนี้ อีกเส้นหนึ่งเนี่ย มาประมาณนี้แหละ แล้วมีข้างในอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ย เรียกพื้นฐานเดิมเนี่ยก็ถือว่าดีนี่มือซ้ายมือขวาก็มีนะนี่มือมือข้างขวานี่ อันนี้ยาวเลยเนี่ยยาวเลย เนี่ยยาวมาประมาณนี้เลยเนี่ย ส่วนเส้นตัวนี้อ่าส่วนเส้นตัวนี้ที่ไปสักเนี่ยมันจะเกี่ยวเรื่องของเน้น เน้นด้านโชคการแข่งขันนะด้านโชคลาภการแข่งขันความขยันความสำเร็จเนี่ยก็คือ ไอ้เส้นนี้นะครับ ถ้าถ้าในมือจริงใครที่มีเส้นลักษณะอย่างนี้นี่ชอบ ชอบในลักษณะการเสี่ยงโชคนะครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละ ใครที่มีเส้นในตัวนี้เนี่ยจะชอบในการเสี่ยงโชคเพราะเส้นจากเดินคานมันก็เกี่ยวเรื่องของกล้าขยันกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง นะ เนี่ยก็คือตัวนี้ถ้ามีวาสนาที่ดีส่งเสริมนะมันถึงจะได้ดั่งใจไง ถ้ามีเฉพาะตัวนี้มันก็เป็นแค่อารมณ์อารมณ์ความอยาก อยากดีอยากได้กล้าทำกล้าเสี่ยงกล้าเล่นประมาณนั้นนะ มันคือความขยันนะสิ่งสิ่งที่จะได้มาเนี่ยขยันหาขยันทำมันก็เลยต้อง ขยันหาช่องทางหาเงินได้หลายรูปแบบนะความหมายของเส้นมันนะมันแฝงอยู่อย่างนั้นอันนี้แหละคือมือคนที่ไปสัก เส้น ในมือมาเป็นเขาเรียกว่าสักเส้นลายมือเศรษฐีนะที่เขาเรียกเรียกกันนะสักเส้นลายมือเศรษฐีมา ก็เลยได้เป็นเศรษฐีหกล้านอยู่คนนี้นะครับ ส่วนคนอื่นๆมีก็ถูกนะ ตามที่เขาไปโพสต์ลงนะ ไปคนไปสักมาก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยแล้วสามหมื่นสี่หมื่นแสนสองแสน สี่พันห้าพันก็แล้วแต่ตามบุญตามวาสนาของแต่ละคนนั่นแหละ นะไม่ใช่ว่าไปสักเหมือนกันแล้วมันจะถูกเหมือนกันได้เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับพื้นฐาน พื้นฐานบุญบารมีของแต่ละคนที่สะสมที่สร้างมามันไม่เหมือนกันนะครับจงเข้าใจไปตามนั้นด้วย อย่าโมเมทึกทักไปว่า มันจะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะ ถามว่าไปสักอย่างนี้แล้วมันจะดีเลยไหมมันมีขั้นตอน มันมีขั้นตอนวิธีแนะนำที่เจ้าของ เจ้าของร้านผู้ที่สักให้เนี่ยเขาจะมีวิธีแนะนำอยู่ นะถ้ามองจากเพื่อนๆภายนอกเอ้ยไปสักมาแล้วมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ คืออันนั้นก็คิดเองเออเองไงอีกฝั่งหนึ่ง คุณได้ไปถามเขาไหมว่า คุณแนะนำยังไงเขาไปสักแล้วคุณทำยังไงมันมีกระบวนการวิธีแนะนำวิธีบอกวิธีการเสริมบวกกับการสักเนี่ยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาไม่มาเปิดเผยใครรู้หรอกมันแล้วแต่เคล็ดลับของใครของมันนะครับ ก็บอกได้แค่นี้แหละนะ จะไปกล่าวหาว่าเอ้ยไปสักเสร็จแล้วมันจะทำให้ชีวิตวิบัติชีพหายอย่างนั้นอย่างนี้ พูดสารพัดอย่างไปละอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณเคยไปถามเขาไหมคนที่สักให้นะเขาทำยังไงเขาศีลห้าครบไหมและไอ้คนแล้วเจ้าของมือที่ไปสักเนี่ยเขาก็มีศีลมีธรรมเหมือนกันเขาก็ขยันทำงานกินเขาก็สร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานเหมือนกันนะคุณนั่นแหละเผลอๆบางทีไอ้คนที่กล่าวที่ว่าเขานะศีลห้าก็ยังไม่ครบเลยซ้ำ นะ ยุคนี้มันยุคสมัยใหม่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามเทคโนโลยี นะครับอะไรที่มันทำแล้วให้ชีวิตคนมันดีขึ้นเขาก็ยังยึดมั่นในคุณงามความดีแล้วจะไปห้ามเขาทำไมอะไรที่ทำแล้วทำแล้วดีชีวิตดีพระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามนะครับ มีแต่พวกที่เก่งกว่าพระพุทธเจ้าแหละสร้างกฎนั่นกฎนี้ขึ้นมานะ เอาศาสนาบังหน้าหากินด้วยการด่าคนอ่ะมันไม่ดีหรอกนะครับ ใจกว้างๆหน่อยครับใจกว้างๆหน่อยนะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่ไปสักหรือคนที่สักให้ล้วนก็แต่ยึดมั่นในคุณงามความดีเหมือนกันมันมีกฎมีศีลมีอะไรที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาพูดเปล่าๆให้คนนั้นคนนี้รู้มันเรื่องของแต่ละคนนะเอาประมาณนี้ละบอกลายแก่ห้างเก็บข้อขี้คาดรำคาญนะครับ คนไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับนั่นแหละนะ ทุกอย่างที่ว่ามามันขึ้นอยู่กับมุมมองทัศนคติการเปิดใจยอมรับ นั่นเองนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันขึ้นอยู่กับความรู้ความไม่รู้ ความรู้จะนำมาซึ่งความสำเร็จไอ้ที่พูดหมายถึงทุกอาชีพนะทุกอาชีพความสำเร็จ มันมันจึงมีอยู่แค่ว่าความสำเร็จและความรู้กับความที่ยังไม่รู้ความล้มเหลวมันไม่มีจริง ความล้มเหลวมันยังไม่มีจริง เพราะคุณแค่ยังไม่ได้รู้ คุณยังไม่ได้เรียนรู้แค่นั้นเอง นะครับ มองให้มันเป็นมุมบวกกับชีวิตแล้วชีวิตคุณถึงจะดี แค่นั้นแหละฝากไว้นะครับ สิ่งที่จะทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ก็คือความรู้ความเข้าใจ จะทำอะไรก็ให้มันรู้นั่นเองนะ
Okay. Yeah.